เป็นเรื่องของอากาศร้อน ตอนนี้หันซ้ายหันขวาก็มีแต่ไอร้อน ออกไปยืนกลางแดดเรียกว่าไหม้เกรียม เห็นจะไม่เกินจริง กับร้อนตับจะแตก ยิ่งวันนี้อาทิตย์ตั้งฉากกับโลก เรียกว่าร้อนตับแตกแน่นอนครับ เป็นเรื่องวันนี้จึงได้รวบรวมเหตุสลดที่คาดว่าน่าจะเกิดมาจากสภาพอากาศร้อนหลายๆเหตุการณ์ด้วยกัน เหตุแรกจากสภาพอากาศร้อนเป็นเรื่องของนายประพัฒน์เครือวันอายุ 75 ปี ชาวบ้านอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์เสียชีวิตในสภาพนอนคว่ำหน้าอยู่กลางทุ่งนา ร่างกายถูกไฟคลอกเป็นจุดๆ สอบสวนเบื้องต้นตาประพัฒน์ไปจุดไฟต่อสั่งข้าว แต่ลมเปลี่ยนทิศพัดเข้าหาตัวเองทำให้ตาหนีไม่ทันเพราะขากระเพลก กู้ภัยบอกว่าตาประพัฒน์อยู่ในท่าที่กำลังเหมือนตะเกียกตะกายหาทางออกจากควันไฟ แต่หนีไม่พ้นทำให้สำลักควันจนหมดสติถูกไฟคลอก
ตอนแรกที่มาเจอศพแกนี่สภาพศพแกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อยู่ในท่าคว่ำหน้าครับพี่
อืม
ใช่ครับ ตอนแรกคิดว่าจะให้การช่วยเหลือแต่คือมาถึงก็โนเพาแข็งแล้วครับ
คือแกนอนอยู่ยังไงครับ
ใช่คว่ำหน้าท่ากอดจอบอยู่ครับ
อ๋อจอบ
จอบเกียนอ่ะใช่ใช่
คาอยู่กับตัวเลย
มีท่าตะเกียกตะกายคว่ำหน้ากางเกงโดนไฟไหม้หมดไฟ burn ครับผม
ส่วนตำรวจบอกว่าทางจังหวัดมีคำสั่งห้ามเผาไร่นา ยิ่งช่วงนี้อากาศร้อนจัดทำให้เพิ่มอุณหภูมิในพื้นที่ให้สูงขึ้นไปอีก เหตุสลดรายที่ 2 เกิดขึ้นที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี พบศพนายสุรชัยเลาวิรัตพงศ์อายุ 75 ปี นอนเสียชีวิตในร่องน้ำสวนกล้วยที่แห้งขอด ในสภาพนอนตะแคง มีแผลใต้คางเล็กน้อย มีเลือดกำเดาไหลออกทางจมูก แต่ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย นายพิสิทธาเลาวิรัตพงศ์ลูกชายเล่าว่าคุณตาสุรชัยเป็นอัลไซเมอร์ หายจากบ้านตั้งแต่เช้าก็เลยออกตามหา ปกติจะไม่ออกจากบ้านเลย คาดว่าเดินตามเก็บเสื่อที่ปลิวมาทางหลังบ้าน เพราะพบเสื่อตกอยู่ไม่ไกลกับจุดที่พบศพ เจ้าหน้าที่สันนิษฐานเบื้องต้นว่า คุณตาอาจเสียชีวิตจากภาวะฮีทสโตรกเพราะอากาศร้อนจัด แต่จะส่งศพไปชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง ส่วนอีกเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมาเกิดเหตุสารแอมโมเนียภายในโรงน้ำแข็งเจริญทรัพย์อำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีรั่วไหลฟุ้งกระจายในรัศมีประมาณ 200-300 เมตร ล่าสุดกลิ่นแอมโมเนียเริ่มจางลงแล้ว ส่วนสาเหตุคาดว่ามาจากสภาพอากาศร้อนจัดเป็นเหตุให้ถังแอมโมเนียรั่วไหล ในขณะที่ชาวกรุงเทพมหานครวันนี้ต้องเผชิญกับภาวะร้อนตับแตก โดยกรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่าวันนี้ 26 เมษายน ชาวกรุงเทพมหานครต้องรับมือพระอาทิตย์ตั้งฉาก อากาศจะร้อนถึงร้อนจัดหลายพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-40 องศาเซลเซียส นอกจากนี้ในช่วงวันที่ 26-30 เมษายน ลมตะวันตก ตะวันตกเฉียงเหนือกลับมาพัดปกคลุมทำให้อากาศร้อนถึงร้อนจัดต่อเนื่อง และอาจจะเป็นอีกช่วงที่ร้อนระอุ แต่จะทำลายสถิติได้หรือไม่ต้องติดตาม และต้องเตรียมรับมือกันด้วย ทั้งเรื่องเสื้อผ้า น้ำดื่ม และการเดินทางสัญจร ใครมีโรคประจำตัวยิ่งต้องดูแลเป็นพิเศษ ส่วนทางภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอันดามันยังมีฝนคะนอง ขณะที่ทะเลอันดามันมีความชื้นเพิ่มขึ้น และมีสัญญาณฝนเพิ่มขึ้น ช่วงวันที่ 3-4 พฤษภาคมนี้อีกด้วยครับ